มันมืดหวานหวาน
หวานเดือนปีเอ้า
อย่ายอมอย่ายอม
โอ้โห
อย่ายอม
ปากแป้งไปทีปากแป้งไปปากแป้งไป
โอ้ ย
เยอะไปเยอะไป
โอ้ย สู้ได้ไหมอ่ะสู้ได้ไหมอ่ะ
แพ้ไข่มดแดงแพ้ไข่มดแดงไข่มดแดงทำไม
เน่เน่เห็นนิ่งๆเห็นนิ่งๆนิ่งแค่หน้าดูท่า
เดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อย
ดูท่าก่อน
ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย
อะไรฮะอะไรฮะ
น้องนี่ไปโบท็อกร้านไหนมาเนี่ย
ทำไม
ถ้าอย่างมาเลยนะ
ยิ้มไม่ได้แสดงความรู้สึกไม่ได้
พี่แพน
เป็นหน้าอยู่
จะว่าคนนั้นอย่างเดียวไม่ได้ดูหน้าน้องคนนี้
เอามิวสิกวิดีโอมี13 4เอ้า
Welcome to the classroom.
เชิญ
Let's sing along together.
ขึ้นมาข้างหน้าก่อน
โอ้โห
โอ้ยหน้านิ่งมากหน้านิ่งมาก
เฮ้ยโหดเว้ยโหดเว้ย
ยิ่งกว่าโบท็อกอีก
ไม่รู้น้องโกรธอะไรมา
W X Y and Z.
ไป
เฮ้ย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 
What about you?
ไป
I think so.
ไหนดูนักมวยนักมวยขึ้นมาหน่อยนักมวยขึ้นมาเร็ว
เฮ้ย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 
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ผมยอมจริง
โอ้โหปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยเลย โอ้โห
เพลงก็ไม่จบด้วยนะ
ผู้ชนะนะ
แม่
ครับ
ผู้ชนะผมต้องถามคนดูว่าจะให้ใครชนะผมตอบเองไม่ได้จริงๆ
ต้องมาจากเสียงปรบมือ
ใช่
ต้องถูกต้อง
อ่ะเริ่มจากน้องคนนี้ครับน้องเสื้อ